เราต้องรักษาเสถียรภาพ ของบริษัทเราไว้
มื้อนี้ข้าเลี้ยงเอง จริงอ่ะ จริง แต่ถูกแจ็คพอตซองขาวเมื่อไหร่เดี๋ยวข้าตามเองไปนะ <laughs>
ขอขอบคุณเด้อที่จำเบอร์ชายคนนี้ได้ เบอร์คนขี้เหงาเศร้าใจ เปิดรับทุกสายตลอดเวลา หน้าจอว่างใส ขอบคุณด้วยใจที่โทรหา เพราะสายกำลังโทรมา เป็นเหมือนว่ายากำลังใจ ขอบคุณอีกทีผู้หวังดีโทรมาถามข่าวหรือว่าเจ็บปวดรวดร้าวหัวใจขึ้นคมดังผมใช่ ไหม หัวอกเดียวกันความหวังนั้นพินพังลงไป ปรับทุกข์ด้วยกันก็ได้ ด้วยความเต็มใจ จะรับฟัง ถ้าถามถึงอายว่าสมือนี้อายสบายไหม ถามเรื่องปัญหาหัวใจ ตอบว่าอยู่ได้ไปพอประทัง อยู่แบบความเหงา แบบความเศร้าความเหงา พินพังไม่กล้าเมาไม่คลุ้มคลั่งตามลำพังตามเกิดตามมี ขอขอบคุณเด้อที่จำเบอร์ผู้ชายคนยากสายอื่นตอนนี้นั้นหากเริ่มหายากผู้น้ำใจดี เปิดเครื่องเสมอถ้าว่างเด้อโทรมาอีกที พิเศษจริงๆสายนี้เหมือนชุบชีวี ให้สู้ ต่อไป
พี่พงษ์เหรอคะ ฟ้ามีข่าวดีมาบอกนะ ตอนนี้โรงงานข้างๆอ่ะเขารับสมัครพนักงานหลายอัตราเลย
ขอขอบคุณเด้อที่จำเบอร์ผู้ชายคนยากสายอื่นตอนนี้นั้นหากเริ่มหายากผู้นานใจดี เปิดเครื่องเสมอถ้าว่างเด้อโทรมาอีกที พิเศษจริงๆสายนี้เหมือนชุบชีวี ให้สู้ ต่อไป
ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่พงษ์เดี๋ยวเลิกแล้วเจอกันที่เดิมนะ